ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่ช่องเทนะคะกับเกม Fae Farm นะคะ วันนี้หนูจะบอกวิธีนะคะ การปลดล็อกประตูนะคะของตัว dungeon นะคะ ที่สามนะคะก็คือ dungeon ที่ชื่อว่าว่าว่า Scorched Cavern นะคะตอนนี้จะเป็นอ่าอุโมงค์ไฟ เอ้ย ไม่ใช่ จะเป็นอ่า dungeon ไฟนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีตัวอ่า potion กันไฟนะคะ ทุกคน อย่าลืมเอามานะคะ จำเป็นต้องใช้ไม่งั้นตายแน่นอนนะคะโอเค เข้าไปกัน เวลาเข้า dungeon นะคะ ทุกคน หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะอ่าสร้างตัวซิลนะคะ ในการปลดล็อกแต่ละชั้นให้ได้มากที่สุดนะคะ มันจะสะดวกสบายต่อชีวิตเรามากๆนะคะ ทุกคน ในการที่จะไปไหนมาไหนนะคะ แนะนำอย่าไปแล้วไม่ใช้ซิลนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะ หนูจะบอกวิธีการที่จะปลดล็อกนะคะ แต่ละชั้น ซึ่งนะคะ วันนี้หนูขี้เกียจจะตีกับมอนนะคะ หนูก็ใช้ potion ล่องหนไปเลยละกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาเรามาถึงนี่นะคะ เราจะเห็นไฟสีฟ้าเนอะนะคะ เราอย่าเพิ่งสนใจมันนะ สิ่งที่เราหาก็คือตัวไฟสีฟ้าอ้วนๆนะคะ ซึ่งมันจะลอยอยู่ตามที่ที่เราไปขุดเหมืองขุดแร่นะคะ แวะแวะ สิ่งที่เราตามหาก็คือตัวดวงไฟนะ สีฟ้าตัวอ้วนๆนะคะ ไม่ใช่ตัวที่มันอยู่บนโคมไฟอันนี้นะคะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ไม่ใช่อันนี้ นี่นะคะ ก็ได้จากการทุบนะคะ กดเข้าไป ไปใกล้ๆนะคะ ทีนี้มันจะมีเวลานับ cooldown นะคะ เราก็มาเก็บไฟนะคะ แบบนี้ มันจะเพิ่มเวลา cooldown นะทุกคน หนูจะลองดูว่าถ้าเวลาหมดจะเป็นยังไงนะคะ ลองทำให้ดู ถ้าปล่อยเวลาให้หมดแบบว่าโดนมอนตีอะไรเงี้ย มันจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ หล่นพื้นอะไรเงี้ย โอเค มันจะหายไปแบบนี้นะคะ เราก็กลับมาเอาได้ที่เดิมนะที่เราเจอน้องนะคะ แบบนี้ ก็โอเค พยายามอย่าให้หมดเวลานะคะ ไปรับตัวไฟสีฟ้านะคะ มันจะช่วยเพิ่มเวลาให้เรา แล้วก็ไปที่ลูกศรมันชี้ไว้นะคะ นี่ แล้วก็มาไว้ที่ตรงนี้นะคะ แท่นนี้ เสร็จแล้วนะคะ ประตูก็จะเปิดนะคะ ต้อนรับเรานะคะ โอเค อย่าลืมนะทุกคนค่ะ ใช้ตัวกุญแจเปิดประตูซิลเยอะๆนะคะทุกคน มันจะได้แบบว่าช่วยเราแบบว่าลงดันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เอาประมาณนี้นะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูสักหนึ่งไลค์หนึ่ง sub นะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย